เคยไหมคะเวลาเรามาสวนสาธารณะเนี่ยเราจะเห็นน้ำใสหญ้าเขียวเรารู้สึกว่าธรรมชาตินี่มันสวยจริงๆนะคะแต่พอเดินไปไม่กี่ก้าวเนี่ยเรากลับเห็นขวดพลาสติกและเศษขยะกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นหญ้าไปหมด
เราเชื่อว่าทุกคนอยากเที่ยวให้มีความสุขแต่ความสุขของเรากลับกลายเป็นความทุกข์ของธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว
ปัจจุบันประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวมากกว่าปีละ สามสิบ ล้านคน ซึ่งแน่นอนว่าการท่องเที่ยวช่วยสร้างรายได้อันมหาศาลให้กับประเทศ แต่ในอีกด้านก็สร้างขยะกว่า ยี่สิบ ล้านตันต่อปี
เรามักจะคิดว่าแค่เราคนเดียวทิ้งขยะคงไม่เป็นไร แต่ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้ามีอีกหนึ่งล้านคนคิดแบบเดียวกัน ธรรมชาติจะเหลืออะไรให้น่าชื่นชมในอีกสิบปีข้างหน้า
เที่ยวให้สนุกแต่ไม่ทำลายธรรมชาติ ไม่ได้หมายถึงเราเลือกที่จะเที่ยวแบบจำกัดความสุข แต่หมายถึงเราเลือกที่จะเที่ยวอย่างมีสติพกแก้วน้ำเป็นของตัวเองและงดใช้พลาสติกครั้งเดียวกันด้วยนะคะ
ทุกคนรู้ไหมคะ การที่เรานำขยะเข้ามาในสวนสาธารณะไม่ต่ำกว่าคนละสามชิ้น และไม่เก็บกลับทำให้เกิดอะไรขึ้น หนึ่งนะคะทำให้ธรรมชาติไม่สวยงามและสองทำให้น้ำเน่าเสียได้นะคะ เมื่อมีขยะลงไปน้ำค่ะ ปลาในน้ำก็จะตายแล้วเกิดมลพิษต่อน้ำนะคะ วิธีแก้นะคะหนึ่งนำขยะที่เราเข้ามาเก็บกลับด้วยตัวเองค่ะสองนำขยะที่เราเอามาทิ้งขยะในจุดต่างๆที่มีนะคะ สิ่งเล็กๆเหล่านี้นะคะ ถ้าเรารวมๆกันทำหลายๆคนอาจจะกลายเป็นพลังยิ่งใหญ่ของธรรมชาติก็ได้ค่ะ โดยที่ธรรมชาติไม่ต้องร้องขออะไรสักอย่าง
ธรรมชาติไม่ได้พูดไม่ได้ค่ะ แต่มันกำลังร้องขอให้เราฟังเสียงจากคลื่นที่อ่อนตัวลง สัตว์น้ำที่เริ่มหายไป และต้นไม้ที่กำลังแห้งเหี่ยวค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือสัญญาณเตือนจากโลก ที่ทำให้เรารู้ว่าเราควรใส่ใจธรรมชาติให้มากขึ้นค่ะ
วันนี้ฉันอยากชวนทุกคนออกไปเที่ยวให้เต็มที่สนุกให้สุดใจ แต่ขณะเดียวกัน อย่าลืมเก็บความรับผิดชอบใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ
เพราะการท่องเที่ยวที่แท้จริงไม่ใช่เห็นแค่สิ่งสวยงาม
แต่คือการรักษาความงามนั้นไว้เพื่อรุ่นต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สวนสาธารณะใกล้ๆวิทยาลัยเรานะคะ วันนี้เราพาเพื่อนมาเดินออกกำลังกายนะคะ ทุกคนบรรยากาศที่นี่นะคะ สวยมากลมเย็นสบายหญ้าเขียวน้ำใสมากเดี๋ยวทุกคนไปดูบรรยากาศกันได้เลยนะคะ
ที่นี่นะคะมีกิจกรรมให้ทำมากมายไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน ปั่นเป็ดหรือระบายสีนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปกันเถอะว่ะ ไปดิ
อ้าวไปกันแล้วเหรอทำไมไม่เก็บขยะทิ้งกันเลยเนี่ย
เอาแล้วพวกมันเดินไปไหนกันแล้วนู่นพวกมันไปนู่นกันแล้ว
เอิญยังไม่เก็บขยะเลย
เออ วางทิ้งไว้แบบนั้นแหละ เดี๋ยวมีคนมาเก็บเอง ปล่อยปล่อยไปเถอะ
ทำแบบนี้ไม่น่ารักกันเลยนะคะทุกคน ทุกคนควรไม่เอาเป็นแบบอย่างนะคะ
ไม่ได้นะ ทิ้งแบบนี้มันทำลายธรรมชาติทำให้ธรรมชาติไม่น่ามองทำให้น้ำเน่าเสียด้วยนะ
อ๋อ
ทุกคนอย่าลืมช่วยกันเก็บและทิ้งขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะ
เชิญครับคุณผู้หญิงอิงซบตามสบายไล่ซ้ายหรือว่าขวาของหวานหรือขนมดื่มเพียวหรือผสมมีเพียงคุณกับผมโอ้ทนและถนอมจะประคบและประงมใจบางและจะไม่ลงใจบางและพอเขาทิ้งเขาบาน้ำตากันไหลย้อยยามยางอะบ่จางว่าเขาสิหักบ่จางและพอเขาพอผู้ไม่ก็เปลี่ยนใจไปหลายตามโอ้ยน้อ
หากเราทุกคนเริ่มจากการทิ้งขยะให้ถูกที่แล้วยังช่วยกันแยกขยะตามประเภทให้ถูกต้อง เช่น ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย เราก็สามารถสร้างสังคมให้น่าอยู่
ทุกคนอย่าลืมรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้โลกของเราน่าอยู่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
แต่ถ้าไม่ได้มองฉันคงจะทนไม่ไหว ฉันชอบเพลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง คำว่ารักแรกพบฉันเชื่อแล้วตอน